ยายก็สิใส่ต่อไปเรื่อยๆเลยเด้อจ้า พอเราใส่เครื่องแล้วแล้วเราก็สิเอาไปนึ่งเด้อจ้า นึ่งจนกว่าเครื่องมันสิสุก ปูมันสิสุกเด้อจ้า พี่น้องเคยกินบ่จ้า หมกปูแดงเด้อจ้า
จริงระหว่างเนี่ย ตรงแล้ว
พอมันสุกแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจิ้มเด้อจ้า แซ่บขนาดจ้าพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหอมเด้อจ้า ปกติแล้วก็สิใส่เนื้อปลานำเด้อจ้า เป็นปลาดุกเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเด้อจ้า ก็เลยใส่แค่เครื่องมันซื่อซื่อ อากาศตอนนี้ก็หนาวเด้อจ้า
ลืมไปให้
มันก็สิมีปูนาปกติปะปนอยู่เด้อจ้า ปูแดงนี่ก็สิเป็นปูที่มันอยู่เทิงเขาเด้อจ้า ชั้นที่สองของเราก็กำลังสิเต็มแล้วเด้อจ้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเด้อจ้า
ปือ มาคอยจีนแก อาจจะ ท้ายรถไง
นี่ก็ใกล้สิเต็มซึ้งแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็น่าสิเก็บไว้กินได้หลายมื้ออยู่เด้อจ้า เรากินครึ่งหนึ่งแล้วก็แช่ฟรีซไว้ครึ่งหนึ่งเด้อจ้า แช่ฟรีซเอาไว้ เอาออกมาอุ่นก็แซ่บคือเก่าเด้อจ้า มันก็สิมีปูที่ตายอยู่เด้อจ้า ประมาณสี่ห้าโตนี่แหละจ้า เราก็สิเอาแต่
เออ
ปูที่มันยังบ่ตายเด้อจ้ามาเฮ็ด เฮ็ดเมนูนี้ก็ระวังปูหนีบมือจักหน่อยเด้อจ้า หนีบแล้วเจ็บขนาดจ้า
เออ
เครื่องของเราก็กำลังสิหมดแล้วเด้อจ้า แม่ยายก็เขี่ยเอาเครื่องมาโปะใส่อีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า
หยุดว่านะจีน
แล้วเราก็สิเอาไปนึ่งเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเรามาเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิหอมปานใดเด้อจ้า